ผมตีไปแล้วนะนะกัดครับ กัดครับนะ Hunter แซด เอ็กซ์ ทำงานครับ อืม ตีลงไปผมก็มาเมื่อกี้นะตอนผมกดถ่ายอ่ะ มันก็มากดถ่ายกล้องพอดีแล้วกัด ผมก็ไม่เห็นด้วยตอนกัดนะ แต่ลากสายมาแล้วแบบกระชากคามือไปนะผมก็เลยวัดส่วนนะ นี่ครับนะ สายสวยอยู่ครับ ผมบอกแล้วว่ามีตัวยังไงก็ไม่รอดครับ กับ Hunter แซด เอ็กซ์ <coughs> นี่ กับหมายธรรมชาติครับหมายคลองใหญ่ มีตัวยังไงก็ ไม่รอด มีตัวยังไงก็โดนนะนะนะ นี่ครับ กับ Hunter แซด เอ็กซ์ สีเขียวนกแก้วครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะ นี่ครับ ตีไปแล้วก็กลับครับใช้งานง่ายครับ ก็ <coughs> อยู่กับหมายธรรมชาตินะ นี่ ผมใช้เป็นสาย พี อี สอง โคนอสพัทครับจากค่าย Hunter นะแล้วก็กบยาง Hunter แซด เอ็กซ์ สีเขียวนกแก้ว ขนาด สามจุดห้า เซนครับน้ำหนักประมาณ ห้า กรัมที่สำคัญเลยนะครับนะนะใบหลิวเป็นใบหลิวอมนะ ไม่มีถั่วแหลมคมปลากัดไม่ระแวงครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter แซด เอ็กซ์ กับนบาสคลองแตกครับ ถ่ายรูปไหมครับ